สำหรับคนมาเลเซียก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่ค่อยพอใจรูปแบบการใช้ชีวิตและการใช้อำนาจของทางอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนนี้นะคะโดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์ของคนมาเลเซียและการตรวจสอบก็น่าสนใจเพราะว่าเกี่ยวข้องกับความเป็นนายกรัฐมนตรีของนาจิบราซักด้วยที่เพิ่งจะถูกสั่งตัดสินจำคุกไป 12 ปีก่อนหน้านี้นะคะวันนี้ในรายการ Newsroom คุณเทพชัยหย่องและคุณก่อเขตจันทเลิศลักษณ์ได้คุยกับคุณปรางทิพย์ดาวเรืองนักวิชาการอิสระที่ประจำอยู่ที่ประเทศมาเลเซียขอให้วิเคราะห์ความเป็นอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนนี้ค่ะ
รอสมามันโซเนี่ยนะคะมีภาพพจน์ที่แย่มาตลอดนะคะ
อืม
ในฐานะของภรรยามหาภัยที่นำภัยมาสู่สามีของเธอ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกที่มีต่อรอสมาอาจจะไม่เหมือนกับนาจิบราซักในแง่ที่ว่าเธอไม่ใช่เป็นคนที่ได้รับการเลือกตั้งมาเธอได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยการคดโกงใช้ประโยชน์จากอำนาจของสามีดังนั้นเนี่ยความเห็นใจที่มีต่อเธอเนี่ยจะมีน้อยกว่า
เออ ครับ
ที่ฝ่ายสนับสนุนนาจิบค่อนข้างจะเห็นใจนาจิบราซักนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะคาดหวังการแรลลี่หรือว่าการประท้วงเรียกร้องให้สนับสนุนเธอนั้นเนี่ยคงจะน้อยค่ะเพราะว่าในช่วงของนาจิบราซักเอง
อืม
ก็มีน้อยกว่าที่ดิฉันคาดเอาไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่าในการต่อสู้ในศาลแม้กระทั่งวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการพิพากษานะครับทนายความก็ยังยืนยันว่ารอสมาเนี่ยเป็นคนที่ประวัติไม่มีความด่างพร้อยนะครับทำตัวอุทิศให้ประเทศชาติมาตลอดในฐานะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็มีโครงการที่ช่วยเหลือเด็กๆโดยเฉพาะเด็กได้โอกาสทางด้านการศึกษาเนี่ย สิ่งเหล่านี้ที่ทนายอ้างว่าเธอทำเนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่คนมาเลเซียเขาตระหนักหรือว่ารับรู้เลยครับว่าเธอทำ
อันนี้เขาถือเป็นเรื่องตลกกันนะคะเพราะว่าถ้าไม้ตายที่รัฐบาลมหาเตตอนที่ชนะเลือกตั้งขึ้นมาใช้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มาฟันนาจิบเนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกก็คือรอสมานี่แหละค่ะ
อืม
ด้วยการปล่อยคลิปเสียงของเธอที่ไม่ทราบว่าใครอัดไว้เนี่ยสั่งการให้สามีจัดการกับกรณี 1MDB 1 2 3 4 ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ด้วยเสียงที่กราดเกรี้ยว
ครับครับ
แล้วก็เธอก็พูดว่าเนี่ยขอแนะอะไรหน่อยได้ไหมที่รักนะ
อืมอืม
เธอเนี่ยเป็นนายกนะทำไมเธอต้องให้คนอื่นมานำเธอด้วยเธอก็ต้องเป็นผู้นำสิต้องแก้ปัญหาแล้วก็ตามมา ยาวทีเดียวถ้าใครได้ฟังเสียงของเขานะคะความดันขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นภาพพจน์ของรอสมานับตั้งแต่นาทีนั้นเนี่ยแย่กว่าตอนที่ก่อนหน้านั้นที่มีภาพพจน์ที่ฟุ่มเฟือย
อืมอืม
โลภมากอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเทปอันนั้นเป็นไม้ตายดังนั้นเนี่ยการที่ทนายเธอไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตามไม่มีผลค่ะแต่ว่ารอสมาและนาจิบเองคงจะใช้เทคนิคของการทำตัวเป็นเหยื่อนะคะ
ครับ
สิ่งที่เธอพูดในศาลในวันนี้ก็ยังยืนยันว่าเธอและครอบครัวตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีอยู่
แล้วเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำอะไรที่ทุจริตที่ผิดพลาดเลยนะครับเธอบอกว่ามีใครเห็นฉันรับเงินหรือเปล่ามีใครเห็นฉันนับเงินที่รับมาหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะค่ะ ศาลเองนะคะศาลผู้พิพากษานะคะคนที่ถูกรอสมาพยายามที่จะปลดออกจากกลางเวทีนะคะ
ครับครับ
อ่าฮะ
เขาก็พูดขึ้นมาว่า วันนี้นะคะว่าเวลาพิจารณาคดีเนี่ย ความรู้สึกอะไรก็ตามจะทิ้งไว้นอกประตูนะคะสิ่งที่ตัดสินรอสมาในวันนี้
อืม
อยู่บนหลักฐานทั้งสิ้นถ้าใครติดตามคดีนี้มาตลอดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีพยานปากเอกคนหนึ่งที่เป็นคนไปช่วยเธอหิ้วเงินนั่นแหละค่ะ
ครับ
คนนี้เนี่ยพูดชัดเจนเลยนะคะบอกว่า รอสมาได้รับเงินสดนะคะใส่ในกระเป๋า2ใบ ในกั๊กนั้นเนี่ย5ล้าน ริงกิตมาเลเซียเป็นแบงค์100ริงกิต
อืม
บรรจุกระเป๋า2ใบซึ่งเขาหิ้วไปที่ออฟฟิศ สุภาพสตรีหมายเลข1ของเธอที่ปุตราจายา
ครับ อืม
เมื่อเป็นการให้การเช่นนี้นะคะก็ยากที่เธอจะ ปฏิเสธเพราะว่าเป็นปากคำของผู้ช่วยของเธอเอง
ครับ
นะคะ
จะมีผลไหมครับกับกลุ่มที่สนับสนุนเรียกร้องให้มีการอภัยโทษเนี่ยนะครับเมื่อหลังจากที่นาจิบราซักถูกตัดสินไปนะครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันคิดว่านายจิบราซักกับรอสมาเนี่ยในสายตาของพรรคอัมโนน่าที่จะแยกกันแล้วนะคะตอนนี้
อืม ครับ
โดยเฉพาะในกรณีเรียกร้องให้มีพระราชทานอภัยโทษ คือนายจิบราซักในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอัมโนอาจจะผลักดันให้เขาได้รับการพระราชทานอภัยโทษ
อืม
อือฮึ
แต่พรรคอัมโนจะเอาเหตุผลอะไรที่จะเรียกร้องให้รอสมานะ
อืม
อือฮึ
คะจะมาเป็นแพ็คคู่เหรอ
อืม
เรื่องนี้ก็จะยิ่งทำให้สถานะของนาจิบเนี่ยยาก ลงไปใหญ่
ครับ
นะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าขณะนี้ไม่มีใครพูดเรื่องขออภัยโทษ
อือฮึเออ
ให้รอสมาเลยค่ะ